อิ้ว หลวงวิจารณ์เจรนัยเป็นผู้แนะนำให้ใช้น้ำมันตังอิ้วตั้งแต่นั้นมา พระสมเด็จแต่ละพิมพ์แต่ละชนิด ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตท่านสร้างเป็นพุทธบูชาและแจกฟรีไม่มีการซื้อขาย จึงไม่จำเป็นต้องทำตำหนิหรือเครื่องหมายอื่นใดไว้ที่องค์พระ ส่วนเส้นข้างหรือหวายผ่าซีกที่ครอบองค์พระ ชิดซ้ายบ้างขวาบ้างไม่เท่ากัน เกิดจากคนตัดพิมพ์ไม่ใช่เกิดจากแม่พิมพ์ จะเอามาเป็นมาตรฐานตายตัวไม่ได้การสร้างพระของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโต ท่านสร้างในวาระและเวลาว่าง ไม่ได้กำหนดจำนวนว่าจะสร้างเท่าไหร่ มีมากบ้างน้อยบ้างไม่เท่ากัน ผู้ช่วยในการสร้างพระสมเด็จชุดเบญจภาคีนั้น นอกจากท่านเจ้าประคุณพระธรรมถาวรช่วง และนายน้อยง่อย สองคนที่กล่าวมาแล้ว ยังมีอีกหลายท่านที่ช่วยกันคือ พระภิกษุพ่วง พระภิกษุภู ต่อมาคือหลวงปู่ภูวัดอิน พระเกจิอาจารย์ชั้นยอดอีกองค์หนึ่งของเมืองไทย พระภิกษุแดง พระภิกษุโพ สามเณรเล็ก และหลวงบริรักษ์โรคาพาธ แพทย์หลวงรัชกาลที่สี่ ซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้วัดระฆัง เวลาว่างๆก็มักจะมาช่วยท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตสร้างพระพิมพ์ชุดเบญจภาคีอยู่เสมอๆการผสมผง ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตท่านจะเอาผงวิเศษเช่น ผงปัทมัง ผงอิทธิเจ ผงตรีนิสิงเห ผงมหาราชมาใส่บาตรและเอาผงที่เก็บไว้ทั้งหมดมาผสมกันจนครบ แล้วนำน้ำศักดิ์สิทธิ์ตามที่ต่างๆมาผสมผงให้เข้ากัน จึงเอาน้ำมันตังอิ้วมาผสมนวดเนื้อผงจนเป็นเนื้อเดียวกัน ผู้ที่ผสมผงพระของท่านโต มีขรัวตาพลอยปู่คำปลัดโฮและปลัดมิน ท่านเป้ง พระทั้งห้ารูปนี้เป็นพระคู่ใจของเจ้าประคุณสมเด็จโต ลักษณะเนื้อพระสมเด็จชุดเบญจภาคีมีดังนี้คือ 1. เนื้อสีเหลืองอ่อนดุจงาช้าง 2. เนื้อละเอียดอ่อนแตกเป็นลายงา หรือลายคล้ายชามสังคโลก 3. เนื้อมีลักษณะชื้นคล้ายเปียกน้ำอยู่เสมอ เนื่องจากผสมน้ำมันตังอิ้วมากขึ้น แต่แข็งแกร่ง มีวัตถุเล็กๆสีดำและสีแดงฝังอยู่ในส่วนหนึ่งส่วนใดขององค์พระทุกองค์ 4. น้ำหนักเบากว่าพระพิมพ์อื่นๆ 5. ชนิดทรงสามชั้นมีสามอย่างคือ สีเหลืองอ่อนเหมือนงาช้าง สีขาว